ค่ะสำหรับช่วงนี้คุณผู้ชมหลายคนรอคอยนะคะโดยเฉพาะยิ่งนักลงทุนทองคำช่วงนี้ผันผวนเหลือเกินค่ะกลยุทธ์ในการลงทุนต้องทำอย่างไรนะรวมถึงปัจจัยที่ต้องติดตามนะคะเพื่อรอดูซิว่าแหมถ้ามันลงมาฉันจะได้ช้อนขึ้นหรือขึ้นไปเมื่อไหร่ควรจะเทขายนะคะวันนี้แขกรับเชิญของเราค่ะคุณณัฐธีจุฑาวรากรนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Classic Gold Futures จำกัดค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณนัทค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
คุณณัฐรู้สึกทองคำช่วงนี้มัน
วันนี้ อืม
แหมทำหัวใจหวั่นไหว
<laughs> ตุ้มๆต่อมๆค่ะ
หวือหวามากค่ะ ช่วงนี้ทองคำต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ทองคำก็ขึ้นลงต่อวันประมาณ 1%นะคะ แต่ว่าช่วงนี้ขึ้นลงต่อวัน
ค่ะ
3-5%เลยทีเดียว
โอ้โฮ
ถือว่าผันผวนมากๆสำหรับนักลงทุนทองคำช่วงนี้ก็มีอะไรให้ลุ้นทุกวันค่ะ
ค่ะ ค่ะสาเหตุอะไรคะทำไมมันถึงเหวี่ยงขึ้นลงมากขนาดนี้จากปกติที่เขามันเหวี่ยงอยู่แล้วแต่ว่าช่วงเนี่ยมันเยอะขึ้นนะคะในการเหวี่ยง
ค่ะ ค่ะ ค่ะช่วงคือความผันผวนของทองคำเนี่ยแต่ก่อนอาจจะต่อวัน
อืม อืม
20 เหรียญ US ดอลลาร์
ค่ะ
ค่ะ
30 เหรียญก็ถือว่าเยอะแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ช่วงนี้ 40 เหรียญ 60 เหรียญต่อวันนะคะถือว่า
อืมเพิ่มเป็นเท่าตัว
ผันผวนมากๆนะคะเพราะฉะนั้นทำให้ช่วงนี้นักลงทุน
ค่ะ
คือหลายๆคนมองแล้วว่าทองคำอาจจะไม่ใช่สินทรัพย์ที่ปลอดภัยขนาดนั้นหรือเปล่า เพราะก่อนหน้านี้พอมีข่าวร้ายๆนะคะ
อืม
ทองคำจะค่อนข้างขึ้นตลอดเวลานะคะคนมองว่าทองคำเป็นสินทรัพย์ป้องกันความเสี่ยงนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ช่วงนี้เนื่องจากราคาทองคำผันผวนมาก
ค่ะ
ค่ะ
ทองคำเลยถูกมองว่าอาจจะเป็นสินทรัพย์ป้องกันความเสี่ยงลดลงนะคะตรงนั้นทำให้ช่วงนี้ราคาทองคำจะเห็นได้ว่าทองคำค่อนข้างไปตามตัว
อืม
ยูโรนะคะตรงกันข้ามกับ
อืม
US ดอลลาร์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะสังเกตเห็นว่าช่วงอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ถึงช่วงนี้ US ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นมาเรื่อยๆแต่ว่าทองคำก็เลยปรับตัวลดลงมาอย่างต่อเนื่องค่ะ
อืม
ค่ะหมายความว่าช่วงก่อนถ้าเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นสหรัฐ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
หรือจะเป็นยูโรไม่ดีทองจะ
หรือว่าทางยุโรป
ค่ะ
ใช่
ขึ้นแต่การตอนนี้ไป
อืม
ใช่
หลายคนคงสงสัยเพราะว่านักลงทุนหลายคนคงเตรียมซื้อเอ๊ะพอยุโรปมาไม่ดีฉันทองจะขึ้นแต่ปรากฏ
อา
ใช่แต่ช่วงนี้มันร่วงตามยูโร
ว่ามันร่วงตาม
ค่ะ
ค่ะเพราะว่าช่วงนี้ทองคำอย่างที่บอกว่าผันผวนมากนะคะ
อ่า อืม
อืม
คนก็เลยมองว่าตอนนี้บางทีอาจจะไปถือครอง US ดอลลาร์ดีไหมถือครองอะไรที่เริ่มไม่เสี่ยงนะคะ
ค่ะ อืม
แต่ว่าทองคำช่วงนี้ผันผวนมาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นสินทรัพย์เสี่ยงตัวหนึ่งในช่วงนี้นะคะ
อืม
อือฮึ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ทองคำเลยไปจับกับตัวยูโรนะคะ
ค่ะ อืม
อืม
ถ้าเกิดยูโรจะเห็นได้ว่าอ่อนค่าลงเรื่อยๆทองคำก็ปรับตัวลดลงมาค่ะ
ค่ะ ค่ะเอ๊ะถ้ามาดูกันแล้วสัญญาณที่มันบ่งชี้ออกมาแบบนี้
ค่ะ
ค่ะ
การที่ทองคำเนี่ยมีความเคลื่อนไหวที่ผันผวนแบบนี้เนี่ยมันเข้าไปประเมินได้ไหมคะว่าตัวตลาดเนี่ยมันเกิดการเก็งกำไรมากเกินไปหรือเปล่าทำให้กลไกมันผิดเพี้ยนไป
ส่วนหนึ่งการเก็งกำไรก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทองคำราคาผันผวนมากๆในช่วงนี้นะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
จะสังเกตเห็นว่าตลาดเมืองนอกอย่าง Gold Future ของเมืองนอกก็ได้ปรับหลักประกันนะคะไป2รอบแล้ว
ค่ะ อืม
อย่างเมืองไทยวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะคะก็จะปรับอีกรอบหนึ่งปรับก้าวหน้า
ค่ะ
ปรับไปก่อนละ
ค่ะ
คือปรับรอบที่ 3 แล้วเมืองไทยปรับขึ้นอีก
อืม
24% ถือว่าสูงมากนะคะ
โอ้
ค่ะ
ก็คือสำหรับสัญญาตัว 50 บาทก็ขึ้นไป
ค่ะอืม
ค่ะ
ประมาณ 90,000 กว่าบาทแล้วค่ะ
อืม
โอ้เมื่อก่อนมันประมาณ60,000ไหมคะ
ใช่ค่ะ 60,000 กว่า
ค่ะ
ตอนแรก47,500 ต้นปีนะคะแล้วก็ขึ้นมาเนี่ยล่าสุดวันจันทร์นี้ก็คือ
ค่ะ
ค่ะ
92,150
ฉะนั้นคนที่จะเตรียมเข้าวันจันทร์ต้องเตรียมเงินเยอะขึ้น
อืม ใช
ค่ะ ต้องเยอะขึ้น
่
แล้วสำหรับ 10 บาท ทองคำ10 บาทนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
18,430 ก็คือขึ้นมาอีก
อืม
24% กว่าๆนะคะ
โอ้ค่ะถ้าเทียบตั้งแต่ต้นปีก็เกือบเกือบ100%พูดง่ายๆ
อืม
คือแต่ว่า
ค่ะ
ตอนนี้
ทองคำต้องบอกว่าทองคำมูลค่าก็สูงขึ้น ความ
อืม
อืม
ผันผวนก็สูงขึ้นนะคะ ถ้าเทียบเป็นสัดส่วนจากมูลค่าทองคำ
อืม
ค่ะ
ตอนนี้ก็ยังไม่ถึง 10%นะคะเงินหลักประกันก็ยังไม่ถึง
ค่ะ
10%แต่ราคาทองต่อวันผันผวน
อืม
3-5%เพราะฉะนั้นถือว่า
อืม
จะช่วยให้นักลงทุนรู้ว่าความเสี่ยงทองคำสูงขึ้น
อืม
ความผันผวน
ค่ะ
อืม
สูงขึ้น มูลค่าสูงขึ้น
ค่ะ
อืม
ก็คือการวางหลักประกันเพิ่มขึ้นก็จะเป็นข้อดีกับนักลงทุนค่ะ
ค่ะ อืมค่ะอ่า
ค่ะเอ๊ะ อย่างงี้กลยุทธ์ของนักลงทุนในช่วงนี้คงจะต้องติดตามเป็นพิเศษเหมือนกันนะคะเพราะว่าพอมันเหวี่ยงขึ้นมา
ค่ะ
อืม
แบบนี้แล้วเนี่ยเริ่มไม่ถูก
ค่ะ
จับต้นชนปลายไม่ถูกว่าควรจะเริ่มยังไงค่ะ
อา
ค่ะ
ฝากกลยุทธ์ไว้นิดหนึ่งนะคะ
ค่ะคือช่วงนี้สำหรับนักลงทุนถ้าระยะกลางระยะยาวอาจจะ
ค่ะ
รอจับตาดูก่อนว่า
อืม
ช่วงนี้มีความผันผวนมากนะคะถ้าแนวรับดูว่าที่
ค่ะ
1,790 อยู่ไหม
อืมอืม
รับอยู่ไหมนะคะ เ
ค่ะ
ค่ะ
พราะว่าถือว่าเป็นแนวรับที่สำคัญเลย เพราะว่าอย่างล่าสุดสัปดาห์ที่แล้วลงมาโลก็ 1,796 ประมาณนี้นะคะ
ค่ะ
อืม
ถ้าเกิด 1,790 หลุด อันนี้เริ่มสัญญาณไม่ค่อยดีแล้วนะคะ ต้องเตือนนักลงทุนว่าถ้าหลุด
อืม
1,790 และหลุด 1,777 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เนี่ย
ค่ะ อืม
อันนี้อาจจะลงมาได้เห็นโลเก่า เพราะว่าตรงนี้เริ่มสัญญาณเริ่มเปลี่ยนทิศแล้ว
อา
ถ้าเกิดว่าหลุดตรงนั้นไป
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าไม่หลุดที่
ค่ะ
1,790 ทำงานได้อย่างดีนะคะ
อืม
อาจจะมองขึ้นไป อาจจะไปทำกำไรแถว 1,850 1,870 เหรียญ
อืม
หรือว่าขึ้นไปสูงกว่านั้นก็เป็นไป
อืม
ค่ะ
ได้
อันนี้คือ
อืม
1,900 ค่ะ
เทคนิค ใน
ค่ะ
ตามเทคนิคค่ะ
ช่วงนี้ถ้าดูตอนนี้เลยนะคะมันอยู่ที่1,819เหรียญ
ค่ะ อืมโอ้โฮ
ค่ะ
คือแสดงว่ามันต้องรอดู
ค่ะช่วงนี้เนี่ยต้องบอกนักลงทุนว่าลงทุนตามกรอบจะดีนะคะ
ขอบเท่าไหร่นะ
แนวรับแนวต้านแต่ละวันเลย
ค่ะ
อืม
อย่างช่วงนี้ถ้าหลุด
อืม
1,820
ค่ะ
อย่างตอนนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้า 1,820 ไม่อยู่ ก็ลองมาดูที่ 1,800 นะคะ
เนี่ยมัน 1818แล้วคุณผู้
อืม
ค่ะ
ชม
ค่ะ
คือจังหวะตอนนี้ต้องบอกนักลงทุนว่าต้องดูติดตามให้ดีเลย
<laughs> อา
เพราะว่าแต่ละวันเนี่ยผันผวนมาก
ค่ะ
ผันผวนมากทีนี้นักลงทุนต้องบอกว่าถ้าเป็นระยะกลางระยะยาวอาจจะลดพอร์ตการลงทุนหน่อย
อืม
แล้วก็ค่อยๆติดตามดูเทรนให้ดีนะคะ
ค่ะ
แ
อืม
ค่ะ
ต่ถ้านักลงทุนระยะสั้นก็ยังสามารถซื้อขายตามกรอบได้ ก็อย่างเห็นวันก่อน อย่างที่ลงมา 1,800 นะคะเมื่อวานลงมา
ค่ะ
1,800 ก็ rebound ขึ้นไปเพราะว่าแต่ละวันเนี่ยกรอบการเคลื่อนไหวมัน 40-50 เหรียญ ถ้าเกิดนักลงทุน
อืม
อืม
ที่ รับความเสี่ยงได้เยอะหน่อยนะคะ ใจกล้าหน่อย
ค่ะ
อืม
นะคะ ตรงนั้นก็สามารถมีโอกาสทำกำไรได้ 3-5% ต่อวันแต่ว่า
อ๋อหลายรอบใช่ไหมวันหนึ่ง
ใช่ค่ะแต่ว่าถ้านักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้น้อยนะคะเข้ามาลงทุนตอนนี้และเหมือนกับหัวใจอาจจะไม่แข็งแรงพอนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อาจจะลดพอร์ตการลงทุนหน่อย
<laughs>
แล้วก็ค่อยๆดูในช่วงจังหวะที่ราคาทองมีทิศทางที่ชัดเจนกว่านี้
ค่ะ
ไม่ใช่ sideway ขึ้นขึ้นลงลงทุกวันขนาดนี้ค่ะ
อืม ค่ะไม่งั้นคือบางคนเนี่ยต้องทำงานตลอดเวลาจะไม่มีสมาธิทำงานเอาถูก
อืม ใช่
ใช่
ไหม
ค่ะ
จะเพราะว่าใจจะพะวงกับราคาทองคำว่าเอ๊ะตอนนี้ ผ่านไปแล้ว10เหรียญนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะ
อ่า
ค่ะ
ว่าขยับเร็วมากๆในช่วงนี้ค่ะ
อืม
ถ้าเป็นนักลงทุนที่เล่น Gold Future รอบค่ำอยู่ตอนนี้ก็คือ
ค่ะ
อืม
ต้องรอดูไอ้แนวสำคัญสำคัญนี้
ใช่ค่ะก็ดูตาม
แต่ว่ากรอบ แนวเนี่ยที่กรอบให้ไว้
ใช่ตามกรอบที่ให้ไว้ค่ะ 1,820 หลุดมาตอนนี้ 1,818 ใช่ไหมคะดูว่าถ้าเกิดจะเข้ามารับก็มารับประมาณ
ค่ะ อืม ค่ะ
1,800
อืม
ค่ะ
1,790 อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าต้องบอกนักลงทุนว่าช่วงนี้ก็อย่างที่บอกว่าติดตามให้ดีแล้วก็อย่างคืนนี้
ค่ะ อืม อา5 ทุ่ม
นะคะ คืนนี้อาจจะต้องติดตามตอน5ทุ่มใช่ 5ทุ่มนี้ทางผู้นำทางเยอรมนีทางกรีซทางฝรั่งเศสจะ
ค่ะ ฝรั่งเศสค่ะ
ค่ะ
คุยกันนะคะเพราะฉะนั้นต้องดูว่าหลังจากคุยกันแล้วจะเกิดอะไรขึ้นจะมีมาตรการอะไรออกมาหรือไม่ค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
อืมถ้ามีเป็นยังไงคะ
อ่า
ถ้าเกิดมีนะคะต้องบอกว่าอย่างที่บอกว่าช่วงนี้ทองคำไปตามยูโรนะคะถ้าเกิดว่ามีมาตรการที่ดีนะคะแล้วก็ดูแนวโน้มว่ากรีกจะดีขึ้นนะคะมีการช่วยเหลือเข้าไป
อา ค่ะ อืม ค่ะ
ตรงนี้อาจจะทำให้ยูโรแข็งค่าขึ้นยูโรแข็งค่าขึ้นก็อาจจะทำให้ทองสูงขึ้นไปได้นะคะอันนี้ต้องดูกันต่อว่าคืนนี้หลังจากตลาดซึ่งจะประชุมกันหลังตลาด
อืม อืม
Gold Future บ้านเราปิดไปด้วยนะคะก็อาจจะไปผันผวนกันตอนนั้นค่ะ
อา ค่ะ พรุ่งนี้
คุณนัทก็จะส่ง spy ไปแอบฟังสายโทรศัพท์เขาอยู่ <laughs> แล้วก็จะ
ค่ะ
<laughs> จะเกิดอะไรขึ้นค่ะ
รีบมาบอกเหมือนกันแสดงว่าสิ่งที่เราต้องรอคอยคือพรุ่งนี้เช้า
ค่ะ
ค่ะ
อืม
จะเป็นอย่างไรแต่ว่าสำหรับคนที่มีของเก่าอยู่ในมือแล้วของราคาสูงแล้วช่วงนี้ทำยังไงดีคะ
ช่วงนี้ถ้าเกิดของราคาสูงแต่ว่าทองคำระยะยาวก็ยังมองเป็นขาขึ้นได้อยู่นะคะ
ถ้า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า อาจจะใจเย็นๆหน่อยนะคะแล้วก็ค่อยมาทยอยสะสมตามแนวรับแต่ก็อย่างที่บอกว่าต้องดูว่าจะหลุดแนวรับที่สำคัญหรือเปล่า
อืม ค่ะ
1,790 นะคะถ้าหลุดแล้วเนี่ยเราต้องเริ่มถอยๆหน่อยแล้วอาจจะต้องชะลอดูแล้วก็ดูให้ดีถ้าเกิดว่าสูงมากๆอาจ
อืม ค่ะ
ค่ะ
จะต้องคัดลอสนะคะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้สูงมากแล้วก็คิดว่าเป็นเงินเย็นแล้วรอได้นะคะตรงนั้นก็อาจจะรอไปนะคะแล้วค่อยมาทยอยสะสมแต่ต้องระวังให้ดี
อืม อืม ค่ะ อ่า อืม
อืม
1,777 เหรียญค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ช่วงนี้ก็ต้องเล่นกันอย่างระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะเอาละค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้เราไปดูกันต่อค่ะสำหรับความคืบหน้าในแวดวงการเงินค่ะ
ภาพข่าวแวดวงกิจกรรมการเงินวันนี้เริ่มที่ภาพข่าว นายเมธีพันเชษฐ์ผู้บริหารกลุ่มผลิตภัณฑ์ตลาดทุน ธนาคารกสิกรไทย เป็นผู้แทนธนาคาร รับมอบ2รางวัลใหญ่ด้านธุรกิจตลาดทุน จากนิตยสารอัลฟาเซาท์อีสต์เอเชียได้แก่รางวัลสถาบันการเงิน ผู้ให้บริการด้านตราสารหนี้ยอดเยี่ยมประจำปี 2554 และรางวัลธนาคารผู้ให้การบริการด้านอัตราแลกเปลี่ยน แก่ลูกค้าบรรษัทและสถาบันการเงินยอดเยี่ยม ประจำปี 2554 โดยมีนายซิกดิกบาซาวาล่า เจ้าหน้าที่บริหารนิตยสารอัลฟาเซาท์อีสต์เอเชียเป็นผู้มอบ ส่วนภาพนี้นายโสรสสาครวิศวะ กรรมการผู้จัดการ SME Bank และผู้บริหารธนาคาร ให้การต้อนรับนายอนุรักษ์นิยมเวชประธานคณะกรรมาธิการ การพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชน วุฒิสภา พร้อมคณะกรรมาธิการ ในโอกาสเดินทางมาเยี่ยมและศึกษาดูงานธนาคาร และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการสนับสนุนผู้ประกอบการ SME ไทย เมื่อเร็วๆนี้ณสำนักงานใหญ่ SME Bank Tower มาที่ภาพนี้ นายพิชัย นริพพันธ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน เป็นประธานและร่วมแสดงความยินดี กับนายประเสริฐบุญสัมพันธ์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทปตท.จำกัดมหาชน และคณะผู้บริหาร ในงานเลี้ยงฉลอง 33 ปีปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย The Phenomenon of PTT ที่จัดขึ้นเพื่อเลี้ยงขอบคุณผู้มีอุปการะคุณ ในการให้การสนับสนุนการดำเนินงานของปตท.มาตลอดระยะเวลา 33 ปี และปิดท้ายด้วยภาพนี้ บัตรเครดิตไทยพาณิชย์ บัตรเดียวที่ร่วมกับ Crystal Design Center หรือ CDC และ The Crystal แหล่งช้อปปิ้งอินเทรนด์ที่รวบรวมร้านอาหารสุดฮิป และสินค้าหลากดีไซน์ คัดสรรโปรโมชั่นพิเศษ เฉพาะสมาชิกบัตรเครดิตไทยพาณิชย์ทุกประเภท ให้ช็อปคุ้มอร่อยคุ้ม เพียงจ่ายผ่านบัตรที่ร้านอาหารชั้นนำ ครบทุก 1,000 บาทต่อ sales slip รับทันทีบัตรกำนัลไว้ช็อปต่อที่ Max Value หรือเมื่อช้อปปิ้งที่ร้านเฟอร์นิเจอร์และร้านค้าที่ร่วมรายการ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2554
ค่ะเพราะนั้นค่ะฝากการเตรียมตัวให้กับนักลงทุนทองคำสำหรับวันพรุ่งนี้นิดนึงค่ะ
ค่ะก็สำหรับช่วงนี้นะคะนักลงทุนก็คืนนี้ก็อย่างที่บอกว่าติดตามให้ดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
และพรุ่งนี้เรามารอลุ้นกันว่า <laughs> ราคาทองคำจะเป็นยังไงต่อก็
ค่ะ
ในกรอบสัปดาห์ก็อย่างที่ให้ไว้ค่ะ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะสำหรับคุณณัฐธีจุฑาวรากุลนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Classic Gold Futures จำกัดมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะอย่าลืมนะคะเดี๋ยวจะมีงานสัมมนาดีๆเกิดขึ้นนะคะวางแผนสุขอย่างเสียด้วยหุ้นและทองนะคะจะมีการจัดในวันที่
ค่ะ
29 กันยายนนี้โทรสำรองที่นั่งได้นะคะเบอร์โทรค่ะ 02691 นะคะ 4126ถึง30 ต่อ 215 ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการ Money Biz ลงไปแล้วนะคะเรา3คนพร้อมกับทีมงานคงต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Money Channel.